ดูมะม่วงที่บ้านย่าสิ ลูกใหญ่มากเลยอะ เนี่ย เห็นไหมคราวที่แล้วที่ย่าเขาฝากป๊าป๊าไป นี่มาเก็บเองที่ต้นเลยจ้า ให้ดู เนี่ย มะม่วงบ้านย่าเยอะ ใหญ่มากนู่นข้างบนก็มีนะ เยอะ นี่ต้นมันไม่ใหญ่นะ แม่อันนี้เรียกว่ามะม่วงอะไรต้นมะม่วงอะไรนะคะ ลูกใหญ่ๆเนี่ย งามเมืองย่า โอ้ คือ กินสุกอะหวานมากนะอันเนี้ย กินสุกหวาน งามเมืองย่า ต้นมันไม่ใหญ่เห็นไหม ดูสิต้นมันไม่ใหญ่ อุ้ยอันนั้นใหญ่มาก นู่น ลูกนั้นคือโคตรใหญ่ ข้างบนนั้นก็ใหญ่ ดูนะคะ ดูสิ ลูกยังใหญ่ เดี๋ยวจะเก็บ ไปไว้กินสุกเห็นไหมเยอะมากเลย นี่ ฝั่งนี้คือดกอ่ะ ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ อันนี้คือ ผลไม้บ้านย่านะคะ ตรงนั้นก็จะเป็น ตรงนั้นจะเป็นใบเตย อันนี้จะเป็นมะนาว มะนาวเอามาจากเขาใหญ่ เอามาปลูกที่นี่ อันนี้เป็นมะม่วงมัน มะม่วงมัน นี่จะเป็นมะนาว เยอะมากเลยนะมะนาวคราวที่แล้วก็มาเก็บกัน ลูกใหญ่ กล้วย พาไปดูมาวินเล่นน้ำ มาบ้านย่าก็จะเป็นแบบนี้ มีน้ำไหลเต็มคลองเลย มีเพื่อนมาเล่นด้วยไปเล่นกับเพื่อนเลย ล้มเหรอ ระวัง ไม่ต้องขึ้นมาก็ลงไปเล่นไปเลย ยังไม่ได้สอยอะค่ะ มาวินไม่ต้องขึ้นมาเล่นก็เล่นไปเลยเล่นตรงนั้นแหละ
ตอนที่เราเล่นน้ำไม่ถึงขนาดนี้นะ
วันนี้น้ำใสนะ
กินได้เลยเดี๋ยว จากครั้งที่แล้วที่เรามาเล่นอะมันโอ้ยเย็น มันไอ้นี่กว่านี้นะน้ำเขาแบบเกือบถึงขอบเลยอะ
ไม่ อันนี้น้ำเยอะกว่าคราวที่แล้ว
เยอะกว่า ครั้งที่แล้วน้ำน้อยกว่า หนูทอดไข่ทิ้งไปแล้ว เอาเองอยากตะบัดอยาก ไม่อยากผมเปียกแต่ก็อยาก เขาถึงฟ้าด้วย เอาวินไหม มาเล่นกัน
ห้ามขึ้นมาตรงขอบนะ
เรามาเล่นกันเถอะ มาเล่นกัน เรามาเล่นกัน ประสบการณ์ใหม่สกปรกเล่นน้ำ แม่ แม่ ดูเรื่องทองตรงนั้นน่ะ
วิน เย็นไหม
ไม่เย็นเลยไม่เย็นเหมือนตอนที่น้ำแข็ง เช็ดน้ำแข็งแบบ แต่น้ำแข็งเย็นกว่า หลายเท่าเลยด้วย เย็นกว่า เย็นกว่า100 เท่ายอมผมเปียกเลยไหม
ไม่ต้องให้ผมเปียกไม่ต้องสระ
โอ้ไม่รู้จักคือหนู เฮ้ยอะไร ไม่ชื่อพอด
ชื่อพอดคนนี้ชื่อพอดคนนั้นชื่ออะไร ฮะ ขุนพล อันนี้คือลิสา อันนี้คือมาวิน ไม่ใช่ อันนี้คือลิสา อันนี้มาวิน
อยากจำชื่อสลับกันได้ไหม หนูกับน้องไม่มีอะไรเหมือนกันสักนิด ที่เราพูดนะ
คลองน้ำ คลองน้ำบ้านย่า
สูงเท่าไหร่คะ131 131นี่สามสิบเท่าไหร่ 138 138เป็นปกติ เราไม่ ถอดรองเท้าได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ ใส่รองเท้าไว้
มันลื่นดินมันลื่นไม่เป็นไร
ไม่ได้ ไม่ได้เดี๋ยวเหยียบอะไรยังไม่แข่ง
เดี๋ยวเหยียบลูกหิน
เดี๋ยวเผื่อมีอะไรอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างมันลูกหิน
ไป เปียกมาล็อกมาแลก
อะไรคือเปียกมาล็อกมาแล้ว
เปียกไง ไปไป ไปล้างตัว ไปอาบน้ำเขาแบบบินบินเข้าหลังบ้านไหมลูก เดี๋ยวเปียก ไปหลังบ้านไปหลังบ้าน ไปไปหลังบ้าน
ไม่เล่นเองเหรอ
ไปไป
ไปวัยรุ่นดิ
แล้วใครจะอยู่ดูเรา ไปขึ้นหลังบ้าน ไป เร็ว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 ช้าอดนะป๊าป๊ากลับก่อนนะ เดินขึ้นไปแล้วอาบน้ำในห้องน้ำเลยนะ ครับ ย่าเปิดประตูหน่อยครับ เอามาวินหลบย่าสิ เดี๋ยวย่าเปิดมาก็ชน
สามลูกตรงเนี้ยเอาให้เขาไปละ อยู่บนบนละ